เต็มเลย อันเจ้ามันต้นลำกิน มามามาพี่น้องมา โอ้มื้อนี้ได้ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
จะเปิดเอาเปิด
ได้ก้อยแล้วก็มีต้มเนาะพี่น้องเนาะต้มปลาพี่น้องเอ้ย
ปิงปลานำมา
โอ้ แล้วก็มีปิ้งเนาะ ก็มีอาจารย์มาเข้าร่วมนำมื้อนี้ แล้วก็ หัวหน้าใหญ่เพิ่น <laughs> ไปว่าอาจารย์
มาเด้อเอฟซี
จะได้อาจารย์พอได้อยู่บ่
มาเด้อเอฟ
แซ่บแซ่บ
ซีมาสกูสคนมื้อนี้มากินข้าวนำ
มามา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
บ่าวตุ๊กตาเด้อ
ก้อยคือเก้าก้อยคือเก้า
เอฟ ซี บ่สีเทียนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อนี่
โอ้เนี่ยเป็นแบบ
มาเด้อ เอฟ ซี มาสกูสคนมื้อนี้กินข้าวนำบ่าวเทียนแซ่บๆเด้อ
โอ้ยของเพชรดิบเนาะ
ก้อยปลาก้อยปลา
จะได้เบาเนิมเลยบ่ได้เอิ้นบ่ เอฟ ซี
โดยเด้อสีเด้อ
กินข้าวอยู่ให้อยู่สวนโอ้ยแซ่บเลยมื้อนี้
มันเป็นกองใช้ภู
อืม อืมมาฮะ เจียวได้ถูกเจียวนี่บ่หรือเจียวนี่บ่งงอยู่ มันจะมาลายเจียว
ซีมได้ก็ได้แซ่บ เดี๋ยวเอา
อืมแก่แล้วเนาะนะฮะ
จางหรือเค็มก่อย
ยังนี่มันเกิด มันผักดนคมอ่ะนะ
อืม
บ่คมอ่ะตอนผัก
อืม
จิกแหละตั้งเอาเยอะ
ผักติ้ว
ๆติ้วสมๆนิดนึงเนาะจัน
ติ้วส้ม
กะตาลับดิบสุดยอด
ผักติ๋วมันมีหลายระบบ
อันนี้ก็ก้อยคือเก่า อืม
มีแต่ก้อยพี่น้องเอ้ยก้อยกับก้อยเลย
ปิ้งก็มีพี่น้องเอ้ย ปิ้งกินปิ้ง ผักหลายเนาะเนาะผักหลายเป็นพิเศษ
มาไปเอื้อนนะ ผักเก้าเนี่ย ซื้อเมื่อวานเนี่ย โตแหวนสามมัดสิบพันเอา ตอนน้ำลูกมันบ่ได้ คน โอ้ย ขาประจำขาประจำ
จะบ่แม่น เอฟ ซี บ่จะถามที่บ่แม่น เอฟซี
สามมัดสิบพัน
สมคักเนาะหมูแดง
ตัวเองมีผักลมเนาะ
คมเนาะต้ม คันดิบนี่บ่ได้นะ
นี่มันยังห่อในแค่แน่อยู่ มันเย็นๆให้ครบครับ
อืม คมครับคมเนี่ย
เดี๋ยว
ใส่จะบงมัดบ่ได้ใส่ไปจัก ข่อยอาจารย์ ลืมไปจัก
ไปแล้ว
ปุ่นไป
ไปแล้วคนเดียวกับอันนี้
เป็นข้าวคั่ว
เริ่มมาหะเลยจ้ะอยู่ทางใน อืม
ทำเนาะใช่ไหม บอกเอฟซีนะ มาละมาละ
มาแล้วพี่นก มาหะใหญ่ อืมเป็นตะกินจังนะมันมีใน
แต่บุชุกมันไปปลูก
เขาจะอ่อนครับ
ใบมันกินได้เนาะ
แล้ว แกงใส่กับปลาดุกครับ
ของมันลำ
อืม
ใบคมเลย
ความคือกันได้ใบเนาะ
อืม
อาจารย์มาได้ใช่ไหนแต่เพื่อนอาจารย์
อืม มาเก็บเอา
เลี้ยงไม่ได้บ่ป่าอาจารย์แน่นอน
ยัง
ชวนคุณจุ่มป่ามาเลย
หาโอกาสไป เอาปลามาเลี้ยง
ซื้อกันนะอยู่บน
ปลาดุกต่อบ่
อ่ะ
เลี้ยงกบ
เดี๋ยวแล้วนำปีหน้า
พันกบ
กินปีหน้าเนาะ
อืม
เลี้ยงปีนี้ อะไรหิวก็ เวลาอยาก
มาเลี้ยงเดือนไหนก็เดือนสิบก็เลยกินแล้ว มันเขาเดือนสิบ เอาเดี๋ยวเนาะ ไปเบิ่งครบยังไง
ได้ไว้ คันตัวใหญ่ๆแล้วไว้อยู่ ชื่ออาหารนั้น อาหารปลาดุกโลด
อืม
ใหญ่ไว้
ดูนะ
ก็ยัง สืบตัดหมาเนี่ยดูกลางไห้ข้างหน้า ที่จับกบยังไง
ทำไมดูหนังเลย
ขี้เล็ก
หนังไรผักติ้วดูกับตังอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ตังกลัวมั้งฮะอันนี้ตังนะ เรื่องประโยชน์เกลือกระหอมก็เรามากินก็กินกินกับยัง
หืม ยัง
เกลือกระหอม
เออเปิดห้องประโยชน์เยอะ การมะเร็งทุกโรค
บ่
อืม หากินได้ดี
เป็นได้อยู่มันนะ หยอกอาจารย์ เป็นว่าอาจารย์เราบ่คมว่ะ <laughs> มันว่ามันบ่มีดอกก็ก็บ่คม
บ่มีแล้ว
อาจารย์ก็เชื่อเนาะ เยอะเนาะนะ
บุคคลแม่นเกินห้องแล้ว
บ่หยอกหยอกมันว่าแก่แล้วอ่ะตัวนี้มันอันนั้นแหละมันเหี่ยวเลย อาจารย์ก็กัด
ที่ว่าหยอดคมๆมันคือเขาห่อน
โอ้ปลูกปลูกมัน บ่ได้ไว้กินหรอกหรือว่าเขาต้มบ่ต้มกินน้ำบ่
กินหนัง
หรือว่ามันเป็นตามป่าบ่เนาะ
เบิดจ้ะ
มาปลูกคือกันบ่
ปลูก วิกับเป็นตาป่าแหละเขาเขามาปลูก เป็นยาเป็นยาเขามาปลูก
อยากอุ้ยแกแถวเดออะไรแบบอาวัดกันก็ลิลิหอมคือสิอันเลย
นี่เป็นฟอร์มเกิด
เมื่อนั้นไปเอามาอาจารย์เราเอามา เยอะเนาะนะ
แม่นบ่ครับ
อาจารย์หรือว่า อันนั้นน่ะบ่พระบาทน่ะบ่ อืม โอ้เสียดาย เอาให้หมดซะ เพิ่มน้ำตาลเข้าร่างกาย
อ่าสมัยประชุมอยู่สวัสดิ์เนาะ ได้
ไปทำไมล่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เขาใส่แต่ชมไม้นะเขาไปใส่เพิ่น
จัดการได้เนาะ
ใส่กันได้
ง่ายเนาะ
เขาง่าย <coughs> เข้าใจง่าย ต้องการคนนั้นนะ เฮ็ดไปเฮ็ด
เรื่องง่ายก็ใช่พนักงาน
มันอาจจะเขามันอาจจะเข้าไปใส่ เขาบ่เอื้อน เพิ่นก็มีเวียกเฮ็ดอีกบัด
อืม
เอาเพิ่นไป ปฏิเสธเองเพิ่นนะ อยากมาบ่เฮ็ดก็บุญบ่ใช่
ลูกนะก็เลือกช่องสมัยน่ะเพราะเพิ่นบ่อยากเฮ็ด เนาะ มันบ่มีผู้เลือกมันบ่มีผู้ใดติ ก็ผู้ที่เฮามัก
มากำลังเสนอเขาว่า หาอย่างไรเป็นทางเข้าบ้าน เทคอนเกตเต้เก็บปูนสองล้าน โอ้ ไกล
โอ้ยมีปัญหานะ แฮงคักนั่นน่ะ
ผมกลัวนะ แซมไปนั่ง นั่งดูดูล่ะ
ท่าน ลองเบิ่งเพิ่นต้องบ่ได้ขึ้นแทนจักดิ
มีบ่
ตก
ลองเบิ้งหางเสียงเนาะ เห็นดีหรือกับปฏิเสธนี่ อันใดหลายกว่ากัน
เพิ่นอยากรอดแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งเครื่องเขาก็จี้เวียกเวียกบ่ไป บ่มีหยังไงบ่มีบทสรุปบ่มีบทรายงานเพิ่น เจ็บหัวอยู่เลยเบิ่ง แน่บ่เบิ่ง
ไปนอนแล้ว
ระบบมันบ่คือเก่าแล้วไม่สิอยู่ซื่อๆแล้ว แม่นหมู่แตกจะเป็นได้แล้วจะอยู่ซื่อๆ
อืม
เป็นนายจะบ่ดำผ้ามึงมึงจะทามึงไปเชื่อ
เป็นนายก็นายฮอดเวียกทั่วแล้ว
อืม ม่วนนะ บอกบ่บ่บ่
ท่านเวียกแล้วเวียกบ่ไปเนาะ
อืมบ่ไปแล้ว เจ้ากำเรียกเบิดทั้งหมด เฮ็ดไว้อะ มันก็ต้องเจ้าแล้ว
โอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยกินหลายคน
เขาว่าได้ยินไหมจ๊ะว่านี่แหละคลิปมันสิเขียนว่าออกสิ
มื้อนี้เบาตุ๊กตามาช่วยงานเนาะพี่น้องเนาะ
มันสิเขียน มาโซ่กันนี่มันบ่ได้ออกสิ
บ่ ออกกันยัง เอาบ่จักแต่ว่าแม่นไปแม่นไป
เอาไปสู่ มีเสียงของเขา ก็ตัดออกมันบ่
มันเป็นแม่นกและสังเกตมื้อนั้น น่าได้ยินว่ายังเรือเบียร์สองขวด
อืม อะไรยินบ่
ระวังนะยินเสียง ในคลิป
ได้ยินในคลิป เออ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเอ้า ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อปิด เจอกันใหม่